สวัสดีครับ ผมธีรพัฒน์คำมูลจากบริษัท Tungaloy-NTK Cutting Tool Thailand วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ TMV Chipbreaker ซึ่งเป็นเม็ดมีดที่ใช้สำหรับ Vibration cutting ในเครื่องกลึงแบบสวิสโดย TMV Chipbreaker มีข้อดีอย่างไร เราไปรับชมได้เลยครับผม ในปัจจุบัน Machine Maker หลาย ๆ เจ้าได้มีการใช้เทคโนโลยี Vibration cutting เพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเศษชิ้นงานขณะกลึงงาน ซึ่งแต่ละแบรนด์จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน โดยทางบริษัทของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทคโนโลยีนี้ จึงเริ่มพัฒนาสินค้าเพื่อใช้ร่วมกับเทคโนโลยีนี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ นั่นคือ TMV Chipbreaker โดย TMV Chipbreaker จะเป็นเม็ดมีดที่ใช้สำหรับการกลึงปอกผิวด้านนอก และจะมีคมตัดสำหรับลดแรงตัดเฉือนขณะกลึงงาน ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเม็ดมีด รวมถึงช่วยเรื่องการหักเศษ โดยจะทำงานร่วมกับเทคโนโลยี Vibration cutting ทำให้มีประสิทธิภาพในการหักเศษได้ดีมากยิ่งขึ้น ในส่วนของ TMV Chipbreaker เรามีเกรดเคลือบผิวใช้ในแต่ละ Material บนเครื่องกลึงอัตโนมัติ ซี เอ็น ซี ถึง สาม ประเภท ได้แก่ เอส ที สี่ ดี เอ็ม สี่ และ ที เอ็ม สี่ เพื่อให้คุณสามารถเลือกเกรดเคลือบผิวที่ดีที่สุดสำหรับ Material แต่ละชนิด โดยเราจะมีเม็ดมีดรูปร่าง D C V และ T หากท่านใดสนใจ TMV Chipbreaker หรือสินค้าอื่นๆของ Tungaloy-NTK เราสามารถดูได้ที่แคตตาล็อก หนึ่งบวกหนึ่ง มากกว่า สอง ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย ขอบคุณครับ